สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับตลาดหลักทรัพย์ของประเทศญี่ปุ่นเขาการลงทุนของประเทศญี่ปุ่นเขานะครับนิเคอินะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับช่วงเช้านะก็เวลาจะออกประมาณเวลาสัก สัก สักเก้าโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยโดยเฉพาะสมาชิกเก่านะครับฝากกด ติดไม่ใช่ กดถูกใจอ่ากดถูกใจด้วยนะครับสมาชิกเก่านะสำหรับสมาชิกใหม่ฝากกด ติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าจะได้ชมหาชมได้ง่ายๆเพราะว่าหลังจากที่ท่านกดติดตามแล้ว เวลาช่อง วี ไอ พี อัพคลิปลงมามันก็จะตรงมาหา YouTube ของแต่ละคนแต่ละคนเลยนะครับเวลานั้นเราก็จะได้เปิดหาง่ายขึ้นไม่ต้องค้นหายากอะไรเงี้ยเปิด YouTube ขึ้นมามันก็จะขึ้นมาเป็นช่อง วี ไอ พี ช่อง วี ไอ พี เตือนเลยนะครับตรงที่กระดิ่งอ่ะเตือนว่ามากี่คลิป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 อะไรเงี้ยประมาณนี้เราจะเปิดดูก็ได้ไม่เปิดดูก็ได้อ่าสะดวกสบายความพอใจของเราก็ประมาณนี้นะครับอ่านี่ใส่เสื้อสีเขียวเหมือนกันเลย <laughs> อ่าก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับขอให้ทุกท่านเฮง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 รับทรัพย์รับทรัพย์นะครับประมาณนี้รับทรัพย์นะครับช่วงเช้าๆรับรับทรัพย์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดรับเงินเป็นสิ่งที่ดีที่สุดรับสิ่งดีๆเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ สิ่งที่ไม่ดีอย่ารับมันเลย ถ่วงไปเลยประมาณนี้เอาหา หาหม้อดินสักอันหนึ่งมาใส่แล้วก็เอาผ้าขาวมัดเอาไปถ่วงเลยประมาณนี้สิ่งไม่ดีนะอืมสิ่งไม่ดีหมายถึงว่าถ้าเกิดเราเราไม่ดี <laughs> สมมติว่าเราไม่ดีเราก็ไม่ต้องไป หาหม้อมา หม้อดินมาใส่ยากนะเอาผ้าขาวมามัดเราเลย <laughs> แล้วก็เอาไปถ่วงน้ำเลย <laughs> ก็ประมาณนี้ อ่าเด่นบนนะครับเด่นบนล่างเน้นบนนะครับเด่นบนสามสี่ห้านะครับเน้นที่สี่กับห้านะครับอืมสี่กับห้านะอ่ เน้นบนนะครับเราได้เด่นสาม สี่ ห้าค่อนข้างจะเลขต่ำนะนิเคอิเช้านี้นะ เราเด่นได้เด่นสาม สี่ ห้าแล้วเราก็เน้นเลยค่ะนี่จัดเน้นๆมันมันเด่นทั้งหมดเลยนะเนี่ยที่อาจารย์ขีดเส้นใต้ไว้ทั้งหมดนี่นะ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งไปกลับด้วยนะ เน้นบนกันล่าง สี่แปด แปดสี่อันนี้คือไปกลับให้แล้วนะอย่ากลับอีกนะ สี่เก้า เก้าสี่กลับให้แล้วนะอย่ากลับอีกนะ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่อย่ากลับอีกนะ สี่หนึ่ง หนึ่งสี่อย่ากลับอีกนะ ห้าแปด แปดห้า ห้าเก้า เก้าห้า ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งห้าตัวกันคือสามนะครับอืมอย่าลืมนะตัวกันนะอืมดูดูก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ดูผลหุ้นดาวโจนส์เป็นเกณฑ์นะถ้าเกิดหุ้นดาวโจนส์มีเลขอะไรชนกัน ให้ให้ให้วงกลมเอาเลขนั้นเพราะว่ามันจะมา คล้ายๆกันกับหุ้นดาวโจนส์อะไรเงี้ยเลขอะไรมาหุ้นนิเคอิก็จะมาอย่างนั้นอ่าพยายามเน้นๆนะครับอ่าประมาณนี้ จดเอาครบทุกตัวแล้วนะอ่าก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับจดไม่ทันไปดูท้ายๆคลิปจะวางภาพนิ่งไว้ให้นะครับกดติดตามนะครับเพราะว่าจะได้รับหุ้นนิเคอิบ่ายต่อไปนะครับขอให้เฮงๆนะครับเด้ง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 นะครับเพียงสาธุสวัสดีครับ